สวัสดี ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าFreaky Clown The อะไรสักอย่างครับ โอเค ซึ่งในเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับรถตัวตลกนี่ครับจะเป็นรถตัวตลกแบบนี้เลย นะครับผม นี่นะที่เป็นรถตัวตลกแบบนี้เลยนะครับโอเคงั้นเราไปดูกันในเกมเลยทุกคนไป เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
Oh, Martin's here.
เฮ้ย นี่ก็กำลังไปกันบ้านเฮ้ยนี่มันเจ้าหนูน้อยดีกว่าเด็กน้อยเฮ้ย
Wait, where's he going?
เฮ้ยมันทำอะไรของมันวะ เฮ้ย
Hey, kid. Want to see a trick?
เฮ้
Here you go.
งั้น หนูจงจ้องนี้ไว้นะ อ้าวเฮ้ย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  อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย
I can't wait to add to my collection.
แกงจับเด็กกูนี่หว่าไอ้ เหี้ย เฮ้ยมึงมาแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห เอาจักรยานไปทำเหี้ยเลย แย่แล้วเหี้ยแย่แล้ว มันจะทำอะไร อุ้ยเอา เฮ้ย เฮ้ยรถมันเสียคุณผู้ชม
You piece of crap.
มันเสีย
Start already. Should have chucked it when I had the chance.
เอาละจังหวะนี้แหละเปิดประตูไปแล้วก็ รีบวิ่งเข้าไป ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เร็วเร็วเร็ว เออนั่นแหละมาด้วยกันเร็วอ้าวชีพหาย อ้าว เอาโอเค โอ้โหรถมันจะพังได้ตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย เออ เฮ้ย
Let me fix this.
รีบไปหาที่ ซ่อนที่ซ่อนที่ซ่อน
Welcome home, my dear friend.
ยังไงยังไง
This isn't you, Martin.
เฮ้ย มันวางจักรยานเด็กไว้ว่ะ อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ย
Access granted.
เฮ้ยที่ห้องนั้นมีอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเชี่ยทีนี้แม่งก็แย่เลย อ๋อ ไปที่รถตู้ยี่แมวเวนเอ้ย ไปที่ รถจักรยานยนต์ไอ้จักรยานยนต์พ่อมึงสิ ไปที่ศูนย์ฝึกหมาโอเค โอเค ขั้นแรกดูเหมือนว่าเราจะต้องทำการแบบหาไอ้นี่มีกุญแจนะแต่เดี๋ยวมันใช้ทำอะไรบ้างเนี่ย เอาเฮ้ย
I can't wait to add to
มีอะไรบ้างไหนค้นหน่อยสิเฮ้ยมีคัตเตอร์ โอเคเดี๋ยวเราเอาคัตเตอร์ไปก่อน อ้าวเฮียไม่ จะนำมา เฮ้ย มีเด็กเต็มเลย ทุกคนมีเด็กโดนจับมาขังไว้ แย่แล้ว อันนี้คือกรงอะไร มันจะมาปะเนี่ย อุ้ยอันนี้เป็นกรงแบบ โอ้ยเฮ้ย แย่แล้วมันล็อกเราไว้อะ เฮ้ยมีด็อกโบนกระดูกหมาครับนกหวีดเรียกหมาแล้วผม ลองดู เก็บ กระดูกนี้มันจะทุบมันนี้ได้จริงเหรอวะ กระดูกหรือแบบ เป็นกระดูกที่ทรง แม่งเป็นกระดูกที่ทรงพลังมากเลย เอาละเราต้องโยนกระดูกนี้ไว้ก่อน เอาบันไดมาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมลองหาที่วางก่อนเฮ้ยเมื่อกี้เห็นจุดเขียวๆนี่ แล้วก็หาของ ไม่มีอะไรเลยวะ ตรงนี้อะไรทำอะไรได้เปล่าไม่มีไม่ได้ อันนี้ มีไข่ควง มีไข่ควงไข่ไม่มี งั้น ไข่ โอ้ย เดี๋ยวพกกระดูกหมาไปด้วยเอาไปเคลี้ยงใส่หัวไอติมนั่น เคลี้ยงใส่หัวซะเลย มึงจะฆ่ากูเลยกูจะฆ่าเหมือนกัน นี่ไอหมาเวรอย่าดิ อี
Access granted.
อุ้ยมีค้อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยตายห่า เฮ้ยพอมีอะไรอันนี้มีเนื้อป่ะ เดี๋ยวเก็บเนื้อมา หรือว่ากูต้องเอาเนื้อนี่ไปให้ ใช่เอาไปให้สุนัขแล้วก็หุบปากซะนะ จากนั้นนะครับเราจะใช้ ค้อนที่เราได้มาค้อนนี่ ใช้นี่ทุบใช่ไหม ให้ เชียพอในกินนี้มาเห่าบ้านกูมาเห่าต่อเลยที่ ไปที่ไหนบ้างไปที่ศูนย์ก่อสร้าง เอาละมาที่ศูนย์ก่อสร้างกันแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย มีอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ ตรงนี้มีแบตเตอรี่นะมี ใช่แบตเตอรี่ นี่ จะได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ ก็ ก่อนตรงนี้ใช้แบตเตอรี่ไหมไม่ใช่เปล่า อันนี้ใช้เดี๋ยว อันนี้ล่ะอันนี้ใช้นี่รีบสั่งมาดิ เปิดได้เปล่า ไม่ได้ อันนี้มีอะไร มีเชือก เฮ้ยเรามีคัตเตอร์อยู่ตัดเอง
Where is that sound coming from?
ได้เชือก
I do
เฮ้ยเดี๋ยวทุก คน
love what I've
เราต้องเอาคัตเตอร์ไว้ก่อนดีกว่า
done.
เพราะผมเห็นสายนี้สายนี้มันมาสักพักนึงละตัดเลยจึ๊ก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  เอาสายนี้ไปทำอะไรเอา ไว้ต่อกับไอ้เครื่องนั้นหรือเปล่าเครื่องเหลืองๆอ่ะ นี่ เอา ต่อไม่ได้ อ๋อต่อกับเครื่องนี้ เอาชิบหาย หรือมันต้องใช้ไอ้นั่นวะไอ้เครื่องนั่นอะ ไอ้สายนั่นเดี๋ยวเรากลับไปเอาก่อนนะมาแล้ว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 เว้ยมาแล้วเว้ยเสียบ จากนั้นก็เปิด ปึ๊บนี่ไง เฮ้ย ไหนดูซิไหนดูซิเฮ้ยมีสายยาง มีสายยางอยู่ต้องหาอะไรมาตัดคัตเตอร์เลยนี่ผ่าจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
Many friends.
ไม่รู้ประโยชน์มันมีอะไรบ้างนะโยนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาชิบหายไม่เอา เฮ้ยมีเหมือนเป็นแท่งเหล็กนะผม รีเวอร์ นะเอ้ยอันนี้มันพอใช้งานได้ปะ เจอระเบิด ก็เจอนะ ดู มีแผ่นไม้ เอาเลื่อยตรงนี้ชัวร์ เอาอะไรของมึงวะ เอาเดี๋ยว เอาจบเลยมันจบเลยอย่างงี้ โอ้โห แล้วมึงโผล่มาติดกูได้ยังไงมึงโผล่มานี่ได้ไงเนี่ย ไม่ได้หรอกคุณผู้ชม เราต้องมางัดไอ้ส่วนนี้ก่อนนะ โอเค เลื่อยไม้ มาดิ จากนั้น เราจะเอาอันนี้เนี่ยแล้วก็ หนีสิครับเราทำคุยแล้วล่ะ เร็ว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 ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เออ ผมว่าไอ้ไม้กระดานตรงเนี้ยต้องใช้เลยได้แน่นอนเลยคุณผู้ชม อุ้ยบันไดมันมีค่าบันไดหายไปก็ต่อซ่อม อุ้ยนี่ไงมีถังน้ำมัน ถังน้ำมันเอาไว้ทำอะไรเผาผีไอติมเลย อี มึงทิ้งไว้ก่อน แย่แล้วว่ะคุณผู้ชม แย่แล้ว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  อืม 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 เฮ้ยเฮ้ยหยับสิหยับสิ ไม่ใช่ ทิ้งทิ้งทิ้ง เดี๋ยวแบตเตอรี่แบตเตอรี่ขอประกอบไอ้เครื่องขึ้นตรงสายยางนี่ก่อนนะทุกคน ประกอบฟางสุดท้าย ปึ๊บเปิดโยกโยกเลย เดี๋ยวก็ใช้เป็นบล็อกไอ เงียบแล้วก็ตัด
I do love what I've done with the place.
นี่ มันจะเห็นเราอีกไหมวะเดี๋ยวดูกันตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละ โอ้โห 3 ทุ่มกว่า เมื่อกี้มันเห็นเราตรง
Do love what I've done with the place.
สตาร์ทไม่ได้ อันนี้ต้องมีอะไร ต้องเติมน้ำมันก่อนนะ เพราะว่าน้ำมันมันไม่มีนั่นเองนะ เอ๊ะ ว่าถึงเติมน้ำมัน เรามีนี้ แล้วเราก็มีสายยาง พอต่อปุ๊บก็จะได้เป็นหัวจ่ายแบบนี้เลย แล้วเราก็มาต่อ เติมน้ำมันกันเถอะ เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน เออ เฮ้ย เติมน้ำมันหน่อยละ เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน สูบเข้าไปเยอะๆ บีบเข้าไป อัดเข้าไปเยอะๆ นี่ไง ก็สตาร์ทรถเลย แล้วก็ขับวนมากเลยหนึ่ง บึ้ม อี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  ฝีมือกูทำเองแหละ เฮ้ย มันมีห้องตรงนี้ด้วย เฮ้ย นี่มันเจ้าหนูน้อยนี่หว่า หนูน้อยข้างบ้าน แล้วตรงนี้เป็นโต๊ะสำนักงาน มีครีม เก็บครีมไว้ก่อน เก็บครีมไว้ก่อน ผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีแล้วเนาะที่เนี่ย กูตัดเชือกยังโอเคเอาละ ไม่เห็นกูตาเสือ โอเค ไม่มีแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่าอุ๊ยขอโทษ ไปต่อกันที่โรงเรียนกันเลย นั่นแหละ ไปดูกันว่ามีของอะไรบ้าง อุ้ย เป็นโรงเรียนที่ใหญ่มากเลย แต่ว่าไอ้เหี้ยนี่มันก็จะแบบ เปิดดู เอ้ย ต้องมีรหัส ทีนี้ก็สบายๆเลยครับ
I do love what I've done with the place.
นี่ไง มีรหัส มันมีเป็นแท็กอะไรแบบนี้ด้วยนะ มันนี่มีอะไรไหม เฮ้ย มีสกอตเทป
My world. Everyone will follow my
ไปเก็บสกอตเทปเลย มีสกอตเทป
rules.
สกอตเทปมา
Where's that
ทำไมไม่เก็บให้กูเนี่ย
from?
เดี๋ยว เราทำดูตู้อะไรเคลียร์ห้องน้ำก่อนเลยแล้วกัน ห้องน้ำมีได้เปล่า ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยว ไม่มีอะไรเลยวะ เอ๊ะ เดี๋ยว แต่เมื่อกี้มันเห็นอะไรดำๆไหนวะ เดี๋ยวอยู่ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ปากกา โอเค ดูดิ เดี๋ยวเราได้อยู่นะ สกอตเทปเขียนได้แล้ว นี่ครับ ได้เป็นรหัส 2361 2361 ต้องหาไอ้ตัวที่มันใช้รหัสนะ
So many.
ตรงนี้ก็ไม่มี
I can't wait to add to my collection.
เลย
What game should we play
บักฮาเอ้ย
next? I do love what I've done with the
แม่ง ก็เออ หนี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 กัน หนีมันไปแอบกันรีบ เร็วเร็ว รีบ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 
I can't wait to add to my collection.
อุ้ย แย่แล้วคุณผู้ชม แย่แย่กันหมดเลยโอ้ย อย่าให้มันเห็นเราเราต้องหาทางแอบก่อน
I can't wait to add to my collection.
ไปสำรวจเลยห้องนั้นเออนั่น ไปดิ
Access granted.
เออนั่นแหละนั่นแหละอุ้ย ได้ คีย์การ์ดมา ไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้านี่กูได้กูครบทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้นี่กูครบละกูเชื่อกูทำครบละกูกลับไปที่ไอ้ นี่เลยสวนที่เรามาตั้งแต่ตอนเก่า
I'm just getting warmed up.
เหมือนผมว่าเห็นว่าไอ้นี่มันจะต้องใช้ลายนิ้วมือ นั่นไงว่าละเราก็จะเอาเป็นสกอตเทปแปะลายนิ้วมือ นี่แปะเข้าไปเลยตรงพวงมาลัยคนขับ จากนั้นเราก็จะเอามาแปะตรงนี้
Access granted.
อุ้ยตรงนี้มันมีเป็นกระจก ต้องหาค้อนมาทุบ โชคดีมีค้อนแป้งแป้งเอา อือหือ รอมันไปที่อื่นกัน ดิ นี่ไป นี่ตรงแดงๆนี่น่าจะเป็นกับดักแน่นอนเลย อย่าเหยียบเด็ดขาด รู้แล้วว่าอย่าเหยียบอย่าเพิ่งเหยียบอย่าไปเหยียบมันเลยว่างั้นเถอะ อุ้ยตายหาแล้ว นั่นไง ว่าละ ทำไงดีเนี่ย อุ้ยมีกรงของมาร์ตินหนึ่งคน ที่มันเรียกเจ้านั่นมานี่ อุ้ย แย่แล้วแย่แล้ว นี่มัน ทุกคนรอบนี้เรามาเอากัน อันนี้เราจะต้องไม่เหยียบสีแดงนะเพราะมันเป็นกับดักฉันได้ยินแล้วแหละ เราต้องไม่เหยียบสีแดงต้องไว้ต้องไว้ ห้ามเหยียบสีแดง ห้ามเหยียบสีแดงเด็ดขาด อีกแล้วมึงจะอะไรนักหนาโอ้ตาย อ๋อ ต้องเอาเชือกมา เดี๋ยว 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 เมื่อกี้ลืม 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 โทษที อ้าว ชิบหายแล้วงานนี้ อ๋อ ท่านผู้ชม กูลืม ต้องใช้เชือกผูกตรงนี้ ต้องลืม ต้องลืม ต้องสับให้หมดใช่ไหม สับให้หมด แหม ไอ้เหี้ย ผมดันลืม ผมดันลืมว่าต้องใช้เชือก นี่ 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 อันนี้ครับ เฮ้ย ช่วยมาร์ตินได้แล้ว มาร์ติน ไม่ใช่มาร์ตินดิ มันชื่ออะไรวะ กูจำชื่อไม่ได้ หนูน้อย รีบตื่นแล้วเร็ว
I'm free! I'm finally free!
เร็ว จะรีบพานายออกจากที่นี่ก่อนนะ เฮ้ย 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 รีบ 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 ดูว่าที่นี่เนี่ย มันจะมีแสงไฟฟ้า
I'm free! I'm finally free!
ต้องใช้ครีม ต้องใช้ครีมมาช่วย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เราซ่อมได้แล้ว อันนี้คือต้องใช้อะไรบางอย่างมาแก้ไข
We must escape quickly.
นี่เลยประแจ ประแจหรือโครบาร์ไม่รู้ เอา เร็ว เข้ามาเร็ว เฮ้ย เร็วเร็ว วิ่ง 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 วิ่ง
I'm free! I'm finally free!
เราจะกลับยังไงอะ นั่งแท็กซี่ไปไหมคนละ 5 บาท มึงจะบ้าเหรอ เอาละครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ แล้วถ้าอยากให้มีคลิปแบบนี้ต่อไปก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดปิด